กระฉับกระ อย่างแรกที่ดิมจะทำหลังจากตื่นนอนนะคะ ก็จะกินน้ำนั่นเองซึ่งอันเนี้ยเตรียมไว้ตั้งแต่แบบตอนกลางคืนแล้ว ก็จะประมาณนี้ แล้วก็พอกินน้ำไปเนี่ย มันก็จะทำให้รู้สึกตื่นขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือเรียวมากนะคะ เราก็จะไม่ถ่ายตั้งแต่เรานอน เพราะว่ามันจะไม่เรียว อันนี้ก็คือเพิ่งตื่นแล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยนั่นเองเนาะ อันนี้คือเนียวมาก ผมก็ยังไม่ได้หวีหน้าก็ยังไม่ได้ล้างนะคะ อย่างแรกดิมก็จะไปเปิดผ้าม่านนั่นเองเนาะ ให้มันแบบรับแสงนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็มัดผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดิมก็จะไปอาบน้ำล้างหน้ากันก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันก่อนนะคะ ช่วงนี้ใช้เป็นอันนี้นั่นเอง ตอนนี้ก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งดิมจะไม่เอาทิชชู่ซับแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำอีกทีหนึ่งนั่นเองเนาะ ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ ใส่เป็นเสื้อเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านนั่นเองเนาะ อย่างแรกที่เราทานะคะ ก็จะเป็น อยู่ไหน อย่างแรกที่จะทาก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นของ เค เอ ที่ทาอันเดียวกับ Night Routine เลย จากนั้นเราก็จะทาเป็นครีมกันแดดของ Laneige ค่ะ อันนี้ดีมเปิดไฟไว้มันก็เลยอาจจะสะท้อนด้วยเนาะ ปกติก็คือไม่ได้มาทาตรงแบบสองข้อนิ้วหรอก ก็แบบมันก็บีบเท่าที่ควรจะบีบ ไม่ได้มานั่งกะสองข้อนิ้วทุกอัน เพราะว่าบางวันรีบก็คือมันจะไม่ทันไง จากนั้นนะคะก็จะแต่งหน้าสักนิดหนึ่ง พวกแบบทาแป้งติ้นอะไรนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ถ่ายคลิปด้วยไง ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดีก็จะมาหวีผมกันนั่นเองเนาะ ตั้งแต่ตื่นยังไม่ได้หวีเลย มีคนถามด้วยนะว่าแบบเอ้ยตรงเนี้ยทำยังไงให้มันงุ้มออกด้านนอก คือไม่ได้ทำอะไรเลย มันเป็นผมที่เป็นหน้าม้ามาก่อน แล้วก็แบบสไลด์มาก่อนนะคะ มันก็จะสั้นประมาณเนี้ย แล้วพอเราแบบว่าหวีขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นไปเป็นงุ้มๆแหละ ซึ่งก็คือเป็นแบบสิ่งที่ชอบที่สุด แล้วก็คือสไลด์มาโดยตลอด มันก็เลยจะเห็นงุ้มมาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่แบบช่วง สองพันยี่สิบ เลยมั้ง Good morning อย่างเป็นทางการนะคะ ก็ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันเลยค่ะ ก่อนที่จะกินข้าวหนึ่งก็จะมาแบบยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วก็คือยังไม่ได้ยืดเส้นยืดสายเลยแล้วแบบมันทำให้รู้สึกแบบยังไม่ยังไม่สดชื่นอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายไม่ใช่สียืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะ ก็จะทำแค่นั้นแหละ ยืดเส้นยืดสายเสร็จแล้ว รู้สึกแบบ กระฉับกระเฉงขึ้นมานิดนึง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าดีมจะกินอะไร แล้วก็คุณแม่ทำอะไรให้กินบ้างนะคะ อันนี้กับข้าวที่เห็นนะคะ ก็คือจะมีเป็นกะเพรา ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำไข่ดาวเพิ่มนั่นเองค่ะ เพราะว่ากะเพรากินกับไข่ดาวก็คือสุดยอด ทุกคน ไข่ดาวแตก ไข่ดาวแตก เดี๋ยวได้อ่ะ ก็จะได้แบบนี้ เราต้องหันฝั่งนี้เพื่อจะได้ไม่เห็นว่าไข่ดาวเราแตกนะคะ ก็คือแบบตอนกลับออกมาเราใส่จานก็คือแตก ก็ถือว่าได้อยู่ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อน ก็ถือว่าพอถูๆไถๆไปได้อยู่ เพราะว่าก็คือไม่ได้ทำไข่ดาวน้ำมาตั้งนานแล้ว แล้วก็มารื้อฟื้นจนมันลกแล้วก็แล้วก็ be like this แล้วก็มีหมานโถด้วยนั่นเองเนาะ จะมากินกับกะเพรานั่นเองค่ะ จะบอกว่าทางนายแล้วก็ morning routine เราก็คือกินอีกแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็จะมาแปรงฟันกันแล้ว เพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวเสร็จเลยนะคะ มุมกล้องอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าห้องน้ำหามุมกล้องยากมากทุกคน จะบอกว่าช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เอ่อเป็นช่วงที่เขาเริ่มแบบหาคะแนนเก็บมาให้เราแหละ ก็คือจะมีพวกแบบ long quiz มาให้ทำซึ่งต้องอ่านหนังสือแบบแล้วล่าสุดก็คือสอบ long quiz ของ Science นะคะ ซึ่งจะบอกว่าถ้าไม่ได้อ่านก็ถือว่ายากนะพออ่านก็คือพออ่านไปบ้างแล้ว มันก็พอทำได้แบบว่า มันก็จะมีทั้งแบบส่วนที่ทั้งยากแล้วก็ง่าย พวกแบบอันที่พอทำได้อะไรเงี้ย เอาจริงถ้าปกติใช่ไหมดิมก็จะเอาโน้ตบุ๊กขึ้นมาจะมาแบบตัดงานหรือไม่ก็แบบทำ present หรือว่าเขียนส่งครูนั่นเองเนาะจะบอกว่าอาทิตย์นี้ไม่มีก็คือทำเสร็จแล้วค่ะ อ่ะแสงไม่สวยเลยอะ Morning Routine ของดีมในวันนี้นะคะ ก็จะไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้มีอะไรเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาจบคลิปกันเลยดีกว่านะคะ ก็สำหรับ Morning Routine ในวันนี้ของดีมนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนั่นเอง วันนี้ชิลๆอยู่บ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยนั่นเองเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย